และตื่นตัวต่อนโยบายของรัฐบาลกับการพลิกโฉมคมนาคมของไทยมากยิ่งขึ้น โดยตลอด สาม วันของการจัดงานก็มีประชาชนเข้าชมงานกว่า หนึ่งหมื่น คน ปิดฉากลงไปอย่างสวยงามนะครับสำหรับการจัดรถโชว์สร้างอนาคตไทย สองพันยี่สิบ ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับซึ่งจัดขึ้นที่จังหวัดหนองคาย ประชาชนตอบรับเข้าร่วมชมงานอย่างมากมาย นายวิวัฒน์เมธีวรรณกิจรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เปิดเผยว่ามีประชาชนทั้งในพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียง ให้ความสนใจเยี่ยมชมงานกว่าหมื่นคนตลอด สาม วัน ซึ่งส่วนใหญ่ต่างก็อยากจะให้มีโครงการโดยเร็วครับ
แต่ถ้าเราสามารถสร้างระบบรางขึ้นมาอีกคู่หนึ่งที่เราเรียกว่ารถไฟทางคู่เนี่ยก็แปลว่ารถไฟสามารถวิ่งตามกันหรือว่าวิ่งสวนทางกันได้ในขณะเดียวกันไม่จำเป็นต้องรอหลีก ตรงนี้แหละครับจะเป็นประโยชน์ที่ทำให้พี่น้องประชาชน เดินทางไปมาหาสู่ได้สะดวก
สอดคล้องกับนางมนนิพาโกวิทศิริกุลประธานหอการค้าจังหวัดหนองคาย ก็เห็นว่าการจัดงานในครั้งนี้ทำให้ประชาชนตื่นตัวกับการพลิกโฉมคมนาคมของประเทศ
มีความตื่นตัวแล้วก็ มาชมงานกันเป็นจำนวนมากนะคะเขาก็จะได้ทราบว่าโอ้รถไฟความเร็วสูงเป็นอย่างนี้มีความสะดวกสบายมีความเร็วนะคะและมีความปลอดภัยมากแค่ไหนนะคะ
สำหรับการจัดรถโชว์สร้างอนาคตไทย สองพันยี่สิบ ครั้งต่อไป ยังอยู่ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ โดยรัฐบาลจะจัดงานกันที่จังหวัดนครราชสีมาในวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม ตุลาคมนี้ จังหวัดหนองคาย